เอาละฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้เราอยู่เกม Roblox นะครับผมในโหมด Build a Boat for Treasure นะครับผม หรือว่าสร้างเรือเพื่อไปหาสมบัตินั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราสามารถสร้างเรือได้นะฮะ โดยการใช้บล็อกที่เรามีนะครับค่อยๆต่อทีละบล็อกทีละบล็อกแบบนี้นะฮะจะสร้างเรือสวยๆ หรือว่าสร้างเรือที่แข็งแรงพอที่เราจะสามารถผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปได้ก็ได้นะครับผมแต่วันนี้เราไม่ได้มาสร้างเรือนะฮะ แต่ว่า <laughs> เราจะมาเล่นเป็นยานอวกาศนะครับผม ซึ่งเป็นยานอวกาศที่ผมสร้างไว้นานแล้วนะฮะ แต่ว่าผมจะเอาออกมาเล่นนะครับ ซึ่งยานอวกาศลำนี้นะบอกเลยว่า <laughs> ไม่เคยผ่านไปถึงด่านสุดท้ายได้เลยนะครับ <laughs> แต่ว่าเราจะมาลองดูอีกทีนะครับ ลองให้ท่านผู้ชมดูว่ายานอวกาศที่ผมสร้างเนี่ยมันจะไปได้ถึงด่านไหนนะครับผม ซึ่งการที่เราจะขึ้นยานอวกาศลำนี้ได้เราต้องใช้นี่ครับประแจแล้วก็ Secret All นะครับทำให้เราสามารถเดินทะลุเข้าไปนั่งได้นะฮะ พอเราเข้าไปนั่งนะครับ เราก็ปลดฐานปล่อยจรวดครับผม พอปลดฐานปล่อยจรวดปุ๊บเราก็กดสตาร์ทจรวดครับที่คลิกที่จรวดมันก็จะลอยขึ้นไม่เป็นไงแล้วเราก็เลี้ยวจรวดเลี้ยวผิดทาง หันยากนิดนึงนะฮะ โอ้ยผมว่ามันน่าจะตรงแล้วนะ เราจะตรงไปเรื่อยนะครับ พอเราผ่านตรงนี้ไปได้ ผมจะเริ่มเป็นการใช้เจ็ตพุ่งขึ้นไปท่านผู้ชม ยา ไอ้โอ้โอ้โอ้สลายานสลายานไม่นะ อ้าวอะไรวะเนี่ยโอ้ได้เงินมา16 บาทนะฮะ เราจะมาลองดูว่าถ้าเราไม่พุ่งแบบว่าพุ่งแบบเมื่อกี้เราจะไปได้ไกลถึงไหนนะฮะ ใครมาไม่รู้ครับ แต่ว่าเราจะออกเดินทางละบาย <laughs> ไปแล้วหมุน หมุนจรวดโอเคครับเราจะค่อยๆตรงไปนะผมเพราะว่าจรวดของเราเนี่ย มันไม่ค่อยจะสมดุลนะฮะไม่หมุนไปเลยควงสวัสดค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ในด่านแรกนะฮะมันก็จะไม่ค่อยมีอะไรนะครับไม่มีนาฬิกาติ๊กต็อก นี่ครับด่านแรก ไม่สิเมื่อกี้น่าจะด่านแรกอันนี้ด่านที่2นะครับเราต้องดูในแผนที่ว่าเราถึงด่านไหนแล้วไหนดูสิโอ้ด่านต่อไปเป็นด่านเหมือนจะเป็นหลุมศพนะฮะดูจากข้างๆท่านผู้ชมเห็นไหมข้างๆข้างๆคือด่านที่เราจะไปถึงนะฮะไม่ถึงด่านนี้แล้วโอเค รู้สึกว่าจรวดเรามันดิ่งลงเรื่อยๆนะครับผมจะเปลี่ยนไอพ่นนะเผื่อมันหมดกลางทางโอเคไม่ยากไม่ยากโอ้ด่านนี้เป็นด่านขนมครับดูสิน่ากินไหมแต่เราจะไม่แวะกินเด็ดขาดนะครับไม่งั้นจรวดเราพังแน่ถ้าเราชนสิ่งกีดขวางนะครับชิ้นส่วนของเราก็จะหลุดทีละชิ้น2ชิ้นนะครับผมด่านนี้สามารถเล่นบนมือถือได้นะฮะสำหรับใครที่ไม่มีคอมพิวเตอร์ก็เล่นได้นะครับเฮ้ยแย่แล้วด่านนี้มันปลาดาวกระจายมาโอ้โหปลาไปไหนเฮ้ยปลาก็ไม่โดนเฮ้ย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 ปลาไปไหนเฮ้ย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 จรวดอยู่นี่เขาปลาไปไหนเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้โหปลาดักหน้านี่เองเฮ้ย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 อุ้ยอุ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนทางนั้นแหละ เฮ้ยเดี๋ยวด่านนี้ไม่ไม่ไม่โอ้ ไม่นะ โอ้ยโอ้ยพุ่งไปเลยพุ่งไปเลย โอ้ยเออติดติดโอเคโอเคพุ่งพุ่งพุ่ง พุ่งขึ้นไปหยุดหยุดหยุดโอเคหยุดก่อนโอ้ด่านนี้มีหม้อด้วยฮะด่านของหม้อปรุงยาแม่มดเหรอพุ่งขึ้นไปเลยปรุงยงปรุงยา <laughs> ทะลุออกไปอีกแล้วเฮ้ยเชื้อเพลิงหมดเย้ ยยืดจะออกนอกวงโคจรแล้วโอ้ my god โอ้เราได้ตังค์มาเยอะมากนะได้ตั้ง56 บาทเนี่ยสำหรับตังค์ก็สามารถเอาไปซื้อกล่องสมบัตินะฮะนี่สามารถเปิดกล่องเพื่อหาวัสดุชิ้นส่วนมาในการสร้างเรือได้นะฮะแหมเนี่ยยานอวกาศของเราเมื่อกี้ไปได้ค่อนข้างไกลเลยนะฝั่งตรงข้ามเขาสร้างอะไรกันอะเราไปแวะไปดูไหมแวะไปยังไงอะ เรามีวิธีแวะไปไหม <laughs> เราจะแวะไปดูงานฝั่งตรงข้ามนะครับโดยการนั่งจรวดไป อ้าวไม่ออก <laughs> ไป <laughs> สวัสดีทำอะไรกันทุกคนพวกนายทำอะไร นี่คืออะไรปืนใหญ่โอ้โหปืนใหญ่ใหญ่จริง นี่มันนีโออาร์มสตองไซโคนเจสอาร์มตองนี่นะเขากำลังสร้างหุ่นยนต์นะท่านผู้ชมอันนี้คือขาหุ่นยนต์แน่ๆเหมือนขาไก่เลยโอ้มีประตูด้านหลังด้วยนะฮะหุ่นยนต์ของเขาส่วนเราก็กลับไปสร้างอะไรของเราดีกว่าไหมเราจะต้องสร้างหุ่นยนต์นะท่านผู้ชมสร้างเหมือนเขาไงแต่ว่าหุ่นยนต์น่ะหุ่นยนต์มันเดินยังไงวะผมว่าผมจะซื้อนี่มาซื้อนี่ด้วยล้อรถยนต์นี่750ซื้อไปเลยไม่รู้ทำอะไรได้ซื้อมาก่อนโอ้ได้ล้อหน้า2ล้อแล้วก็ล้อหลัง2ล้อนะครับแล้วล้อมันใส่ยังไงอะเนี่ยนี่ไงติดอันนี้เข้าไปติด เขาเรียกว่าอะไรนะผมว่าล้อที่ขับเคลื่อนน่าจะเป็นล้อหลังนะฮะใครมันยิงปืนใหญ่มาวะเนี่ย <laughs> นี่ผมกำลังสร้างอะไรท่านผู้ชมพอจะดูออกไหมว่ามันคืออะไรไม่ไงมันคือไอเป็นหุ่นยนต์นะหุ่นยนต์กันดั้ม ทำไมล้อมันไม่หมุนตามอะไม่ไงหมุนล้อได้ด้วย เมื่อกี้ทำไมมันไม่หมุนวะ <laughs> มันไม่พอมันขาดบล็อกนึงไม่เป็นไรเราติดบล็อกนี้ไปแทนแล้วกัน <laughs> ดูแปลกๆเอ้ย <laughs> ลองออกโอ้ย โอ้ยรถไถโอ้ยไปแล้วรถไถ โอ้ยทำไมหมุนอย่างนั้นนี่คืออะไรหมุนไปไหนเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> เมื่อกี้มันเกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะครับนี่เลยท่านผู้ชมคิดว่าผมจะสร้างเป็นกล่องเว้ยเป็นกล่องแล้วก็ติดล้อเข้าไปท่านผู้ชมคิดว่าไงฮะ ผมติดล้อเข้าไปด้านข้างนี่ติดเข้าไปเลยล้อด้านข้างแล้วลองเข้าไปนั่งสิ โอ้ดูดีปลดเฮ้ยหมุนได้ด้วยไปเลย <laughs> หมุนได้ด้วย มันหมุนเป็นใบพัดเลยหมุนแล้วไงต่อ หมุนแล้วไม่ไป <laughs> อะไรวะเนี่ยเอ้าหลุด <laughs> ตกเก้าอี้ หัวกระเด็นเลยโอ้ยยังไปไม่ถึงไหนเลย ต้องสร้างอะไรที่มันดูอันตรายนะท่านผู้ชม อะไรอีกแล้วเนี่ยใครมายิงปืนใหญ่แถวนี้นี่ผมว่าเขาเล่นผิดคนแล้วมาท่านผู้ชมผมจะใช้เครื่องนี้ไว้ในการทรมาน นี่มันคือเครื่องทรมานคนนะไม่รู้เปล่าไม่ <laughs> ไปเลยลากไปเลยนี่ คิดผิดแล้วไอ้น้องเล่นกับพี่นี่ลากไปกับสายน้ำเลยนี่ดึงหัวมันเลย <laughs> ดึงหัวมันเลย เล่นอะไรไม่เล่นไม่ หมุนไปตาม <laughs> หมุนไปตามเชือกเลยตายแน่หมุนไปกับเชือกน่ะ <laughs> หมุนแบบไม่มีที่สิ้นสุดด้วยหมุนไปเลย <laughs> หมุนไปเลยหมุนอยู่นี่ละหมุนเป็นอนุสาวรีย์ไม่กดสวิตช์ยิงใส่ตัวเองก็ได้เฮ้ย ไปดีกว่าเราออกเรือดีกว่า นี่คือเรือดำน้ำนะครับเรือดำน้ำที่ รัฐบาลไทยเป็นคนออกตังค์เพื่อซื้อมานะ ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงนี่รัฐบาล เรือดำน้ำจากภาษีประชาชนเรือดำน้ำต้องมีนี่กระจกเอาไว้กันน้ำออกเรือออกเรือ ออกกระเด็นตกน้ำไปแล้วไปแล้วเด้อวู้ เอาละทางตรงแบบนี้เฮ้ยอะไรลอยอยู่บนฟ้า <laughs> อะไรลอยท่านผู้ชมเห็นไหมทางตรงแบบนี้ใช่ไหมใครมาขอเข้าทีมไม่เข้า เฮ้ยไปเลยพุ่งไปเลยใครขวางชนโอ้ <laughs> ล้มเองโอ้ไม่เป็นไรเรือดำน้ำไงเรือดำน้ำมันก็ต้องถลายด้านข้างได้ดีไหมโอ้ข้างหน้ามีคนด้วยเบียดชนชน <laughs> ชนเบียด เอ้ยทำอะไรกันนี่วัยรุ่นเอ้ยเฮ้ยใครขวางทางชนชนเบียดเบียดชนโอ้ยเฮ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 ้ยอย่าโดนหางเสือดิเฮ้ยอย่าโดนใบพัดดิถลายด้านข้างไปไม่มีต้องกลัวไม่มีต้องกลัวชนชนชนทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือเรือดำน้ำเรือดำน้ำจากภาษีประชาชน โอ้ยบูธเราหมดแล้วท่านผู้ชมโอ้ป๊อปคอร์นมายิงป๊อปป๊อปอะไรมาเนี่ยยิงลูกบอลเหรอ หลบซอกแซก ซอกแซกไม่มีทางไม่มีทางยิงโดนหรอก นะ หลบ ไม่โดนไม่โดนโอ้ยชิบหายแล้วหางเสือแตกตอนนี้ผมไม่สามารถควบคุมเรือได้แล้วนะฮะตอนนี้ ไปตามมีตามเกิดเพราะว่าหางเสือที่เราบังคับเรือมันแตกไปแล้วนะครับเราไม่สามารถควบคุมทิศทางได้โอ้เบสบอลโอ้ย เต็มเรือเลยเมื่อกี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ไถไปหมดเลยไถไปหมดเลยโอ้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 อุ้ยอุ้ยหมวกหลุดเลย <laughs> หัวเหลี่ยมเลย <laughs> หัวเหลี่ยมโอ้อันนี้คือโดนทีเดียวหมดเลยอ้าเจ็ดโอ้ยหัวขาดเอ้าตายแล้ว <laughs> ตายคาเรือเลยโอ้ได้มา48 บาทเองเหรอได้น้อยจังเรามาลองสร้างหุ่นยนต์ใหม่อีกรอบดูสิผมอยากรู้ว่าหุ่นยนต์ผมมันจะไปได้ไกลไหมแล้วเราก็ใส่เก้าอี้เข้าไปตรงกลางครับเพื่อเราเข้าไปนั่งได้เฮ้ยได้แล้วไหนดูสิ โอ้ย <laughs> หมุนติ้วหมุนติ้วเลย หมุนหมุนเอาดูโอ้ย โอ้ยหมุนโอ้ยอ๋อตกอีกแล้ว ไม่จรวดจากโครงการ SpaceX ของอีลอน มัสก์พร้อมปฏิบัติการแล้วทำการปล่อยจรวดใน3 2 1ออกเดินทางไปแล้วออกเดินทางแล้วไปไกลแล้วไอ้พวกซื้อเบื่อเอ้ยไปเลยหมุนวนไปเลยจรวด ดูด่านข้างหน้าเรามีด่านอะไรบ้างเนี่ยโอ้ผมว่าผมบินสูงไปเปล่าโอ้ผีเสื้อชนผีเสื้อเลยไหม ชนขอชนผีเสื้อหน่อยชนไม่ไงไม่เห็นเป็นไร ไม่ชนผีเสื้อแล้วผีเสื้อล่วงลอยเงาไปแล้วหมุนวนหมุนวนโอเคครับเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับด่านนี้ไม่มีอะไรมากครับด่านนี้ก็จะมีเหมือนเป็นหมอกนะฮะเป็นหมอกแล้วก็เป็นหลุมศพนะฮะรอบๆไม่มีอะไรมากนะฮะ ส่วนด่านนี้ก็ยิงเราเว้ยแต่ไม่รู้ว่าจะยิงแม่นแค่ไหนนะลองไปก่อน โอ้พวกนี้มายิงดักหน้าโอ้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 เฮ้ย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 ล่วงเลยโอ้ยไปแล้วบินสู่อนาคต จรวดของอีลอนมัสก์บินสู่อนาคตโอ้ยชนหม้อโอ้ยกลับขึ้นไปกลับขึ้นไปโอ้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 ออกนอกเส้นทาง โอ้ออกนอกเส้นทางแล้วกิ้งลงกิ้งลงจรวดบูทหมดกิ้งลงไปลงไงทีนี้อย่าเอาหัวลงโอ้ได้อยู่ได้อยู่โอเคเราค่อยๆกิ้งไปครับหลบหลบหลบกิ้งหลบหน่อยโอ้ยโอ้ยอะไรหยดลงมาเนี่ย โอ้ด่านอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าชนสีแดงจำได้ว่าอย่าชนสีแดงโอ้โหระเบิด หือหือ โอ้ยกระเด็นตกเลย ไม่แหว กลายเป็นผงเลยได้ตังค์มาเท่าไหร่โอ้ทำไมเราไม่ได้ตังค์ด่านเนี้ย เอ้ยเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเกม Roblox นะครับในโหมด Build a Boat for Treasure นะครับผมสร้างเรือเพื่อไปเอาสมบัตินะฮะ ในวันนี้อาจจะไม่ได้เห็นสมบัตินะเพราะว่า เรามาเพื่อเกรียนเฉยๆนะครับใครอยากให้ผมไปถึงสมบัตินะฝากกดไลค์คนละ1ไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะว่าจะเป็นเกมอะไรต่อไปวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า วู้ โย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 เฮ้เย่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 โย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  วู้ฮู้วู้ฮู้เย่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 